เราจะมาตักปลายักษ์กันนะครับวันนี้ แบบแรกต้องล่อปลาขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ครับไม้ตักปลาเรานะครับแล้วดูปลาเขานะครับ น้องยังไม่ขึ้นมานะครับน้องเห็นไม้ เอาให้น้องปลาขึ้นมาก่อนนะครับแรก
หรือบอกแล้วว่าจ้วงถึงเหรอ
ช่วงถึงจะน้องไม่ขึ้นนะครับ
หัวทิ่มแน่จ้วงลงไปข้างล่าง
มาแล้ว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  เดี๋ยวรู้เรื่อง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ขึ้นอยู่ริมนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ย
ประเด็นคือปลาไม่ยอมขึ้นไม้ตักนะครับ
ตักปลาคาร์ฟจะได้ได้ไงวะ
วันนี้ปลาไม่หิวเลยนะครับ
เอ้ยเอ้ยโอ้ยปลาหัวโขกดังป๊อกเลย
ยกขึ้นนะครับปลาใหญ่เรายกปลายักษ์ขึ้นอยู่นะครับแต่ประเด็นคือปลาไม่ขึ้นมาหานะครับตอนนี้ เราก็เลยต้องจุ่มหาปลานะครับเพราะว่าน้ำลึกนะครับ
เนี่ยหัวเราหัวที่ลงเลยได้แน่นอน
นี่นะครับยังเหนียวอยู่นะครับเดี๋ยวไปตากแดดไปก่อนแล้วเดี๋ยว จะมาทำคลิปใหม่อีกทีนะครับว่าไม้เรากระดาษเรามันเหนียวมากนะครับผมตอนนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าน้องปลาไม่ขึ้นมานะครับ